ตูโรงรถแล้วถ้าเกิดมันเปิดประตูเราจะได้ยิน
เฮ้ย quest ผ่านแล้ว เฮ้ย
โอ้ย เออเลิกดีๆยามดีๆอ่ะ
โอเคมาครับท่านผู้ชมตอนเมื่อกี้เนี่ยเราก็นึกว่าเหล่าซือเขาไปกินข้าวที่อาหรับแล้วเราก็เลยไปคิดกันไปแล้วเนาะก็เลยขาดสมาชิกไปคนหนึ่งแต่ก็ไม่เป็นไรหรอกนะ
เพิ่งเห็นว่ามีโครงกระดูกตรงนี้ด้วยไป
ซื้อเพิ่งรู้เหรอ
นะครับสตาร์ทเลย
ผมช่วยแอดของกันนะ
เออนี่ด่านบ้านฟาว
ฮะ หม
ด่านบ้านฟาว
ดอะไรหมดเลย
เฮ้ยไม่ได้ดูหมดน่าจะโปรแหละทำไม
โอเคหมดโปรหมดโปร
เราซื้อจำได้ว่าโปรเพราะล่าสุดเราเล่นโปรไง
โอเคเราซื้อพูดเปิดรายการ
เอาละครับ ขอลุย chapter ที่1นะครับ เราจะต้องค้นหานะครับว่าผีอยู่ที่ไหน บ้านฟาร์มนี้มี2แบบใช่ไหม
ใช่
แบบยาวกับแบบหลายๆชั้น เฮ้ยเดี๋ยวซื้อเรือมาเทอร์โมมิเตอร์มา เราอะ
โอ้ยด่าน ไม่เล่นนาน โอ้โดดผีโดดผี
ไม่บางทีเราซื้อเบื่อด่าน Willow Street House แล้วไงเออเปลี่ยนไปเล่นด่านบ้านฟาร์มบ้าง
อือหือ ผียังไม่โผล่มาหรอก
เอา
มั้ง โอ้ยทำไมกูได้ด่านแล้วกูหวั่นวะ
เรา ซื้ออยากให้มันอัปเดตการ Exorcist อ่ะ
อ๋อปราบผี
ใช่การไล่ผี ไม่ต้องฆ่าผีก็ได้นะไม่ใช่ ghost hunt แต่ว่าอยากให้แบบประมาณว่าแบบผีเข้าสิงแล้วภายในเวลาไม่เกินกี่ชั่วโมงนี่ถ้าเราไม่รีบไล่เนี่ยผีจะหักร่างของคนถูกสิงตายอย่างเงี้ยเออเฮ้ยอันนี้อยู่ข้างบนไหมเออโอเค
เฮ้ย มันเล่นน้ำวะเรา
น่าจะอยู่ห้องนั้นนะ เธอเปิดไฟละ
โอเค
ข้างบนน่ะแอบรอดแล้วก็จุ้งได้ด้วยข้างบนเราซื้อว่าด่านเนี้ยถ้าเราจะหนี Deogen หนีชั้นห้องใต้หลังคา
มันเล่นอะไรอ่ะ อ๋อเล่นน้ำในห้องน้ำเหรอ นี่ไง
ชั้นไหน
Dirty Water เอ้ย Freezing Temperature
ชั้นไหนชั้นไหนน้อง
ชั้นล่างสุดชั้นล่างสุด
โอเค
ห้องน้ำอ่ะเดี๋ยวผมพาเราซื้อมาดีกว่า โอเคตอนเมื่อกี้ผมเห็นควันก็เลยรู้เลยว่าเป็น Freezing Temperature วัดได้ด้วย เราอยู่ไหน
เสียงโคตรใกล้กำลังเดินไป
นี่เรา เอาห้องนู้นเลย
จริงๆด่านเมื่อวันศุกร์เราซื้อก็เจ็บใจนะ Deogen ชัดๆแล้วเราซื้อฟังเสียงเฮ้ยอะไรวะ เดินมาทางนี้เราซื้อบอกชิบหายแล้วแบบคือเราซื้อทำไมมันเดินมาตรงนี้โอ้ freezing เลย
ผลักประตูก่อนประตูมันบังว่ะ
มาตั้งไมค์ก่อน เอาไมค์ เออ
เอ้ยเดี๋ยว
บ้า
ดัน เอ้ยโหประตูใหญ่นะอันยากกันเนี่ยเรา โอ้ย ได้อยู่
ไม่ได้เอา DOTS มาด้วยเอาเปิดไฟก่อนเอาเปิดไฟเออ
เสียที่รถเยอะเกินไป
ไฟนี้ก็ต้องเปิดเออนะครับ
อย่าเปิดชั้นล่างพอชั้นบนไม่ต้องเปิด
เออใช่ทั้งหมด
มาซื้อเป็นไรครับ
<coughs> กินข้าวแล้วมีแรงแล้วเมื่อกี้เราซื้อกินยา กินยาก่อนอาหารไงข้าวเลยกินไม่ได้
อ๋อ
ไอ้พาร์ทตุ๊กตาหมีนี่อ่ะดูสิเห็นฝรั่งทำกัน
เขาใช้มอดหรือเปล่าดูดีๆนะ
ไม่ฝรั่งนั้นไม่ใช่มอสแต่เอาจริงๆนะ Phasmo ซื้อชอบนะเดี๋ยวนี้คือแบบ มันมีการพัฒนาอัปเดต อะไรหลายๆอย่างอะ
ปิดน้ำเถอะ โอเค มันจับประตูจับประตู
ผีเล่นประตูนะ
ผี เล่นประตูจ่ายแม่ง
เนี่ย
fingerprint เรา fingerprint
ตามหลักอ่ะ จริงๆตามหลักนะเราซื้อบอกเลยนะมี freezing แล้วสิ่งกันจริงๆตามหลักอ่ะเราซื้อบอกเลย ต้องมี iPad ที่พกคนละอันอ่ะคนละเครื่องอ่ะหรือโทรศัพท์ก็ได้แล้วไว้ดูกล้องวงจรปิดในบ้านคือบางทีเราไม่ต้องเสียเวลากลับมาดูที่รถอ่ะ
เราวิธีเช็ค fingerprint ง่ายๆอ่ะคือแค่เอากล้องถ่ายรูปไปถ่ายแค่นั้นก็ติดแล้ว
เออแต่เราถือกล้องถ่ายรูปไปก็ได้
ใช่ ไฟม่วงไม่ค่อยจำเป็นเท่าไหร่
อ๋อไอ้กล้องวิดีโอ ยังไม่เห็นอะไรนะไม่เห็นดอท <coughs> เราซื้อว่าต้องเอากล้องไปอีก
สว่างจัด
ฝนตกด้วยนี่ไอ้
ผมจะกล้องมาดูนี่ออฟ
เมื่อก่อนมันมีภาพหลอนด้วยนะเดี๋ยวนี้ไม่ค่อยมีละเมื่อก่อนนะแบบเราเดินในที่มืดแล้วเป็นควันอะจะเห็นผีภาพหลอนอะ
เหรอ
เออเป็นคนแก่เดินอะ ตอนสมัยแรกๆอะ
โห
แต่ว่ามันไม่รู้จะมีเปล่าเดี๋ยวนี้ไม่ค่อยเห็นว่ะ
อีเวฟเท่าไหร่อ่ะ
อ่ะตั้งหักมุมอ่ะตั้งมุมนี้
โอ้โหมันจับประตูรัวๆเลยเว้ย
อยู่แถวนี้เปล่าวะเอา เออ
อีเวฟอยู่ไหนเรา
นี่เอ้ยเอแม่หาย
เราไม่ได้เอามา
เออน่าจะไม่ได้เอามา
อือหือ เอ้า คัดเอาถูกอกตัดเรา ผมลองคุยกับผีนะ Where are you? Are you here? Are you here? Can you talk?
เฮ้ย
Are you close?
เหมือนเสียงตอบไหมอ่ะเราซื้อเหมือนได้เหมือนมัน
ไม่ตอบไม่ตอบ
ลองพูดใหม่ดิเราซื้อดิ
Where are you? Are you here? Are you close?
เอาหูฝาดหูฝาด
Can you talk? Show something. Give us a sign. คุยแม่งแล้ว แม่งกาบัตรรัวๆเลย รู้สึกว่ามัน freezing ถึงข้างนอกเลยนะเรา
ว่า
มัน freezing ถึงข้างนอกเลยว่ะโอ้โหผีอยู่ยาวเลยเนี่ยถึงตรงนี้เลยอะ
มีความรู้สึกว่าเราซื้อจะย้ายกล้องแล้วกันนะเอางี้ กล้องมุมในห้องน้ำมุมหนึ่งแล้วก็มุมนี้มุมหนึ่ง โอ้โอ้โอ้อะไรเนี่ย
ในผีวะ
ไอ้เหี้ย ฮันเหรอ
ฮันเหรอฮันเหรอเรียบร้อยโดนแล้ว
โอ้ยฮันชัดๆเลยเนี่ยมันร้องนานเกิน
โอ้โหแล้วผมจะเข้าไปหยิบกล้องทำไมครับเนี่ย
เฮ้ยเฮ้ยเมื่อกี้ไม่คิดว่าฮันแต่ว่าทีแรกเข้าใจว่าหยอกแต่ไปไปมามาฮันว่ะ
ฮันเรา โอ้โห
จริง
เรา
โอ้โห sanity ต่ำมากว่าไง
ผมว่ามอน เพราะว่าพี่เขาบอกคนมือโปรอ่ะเขาว่า
เออว่ะ
demon อ่ะ แค่เดินเฉยๆอ่ะแม่งก็เล่นละ จริงๆ demon อ่ะ
อันนี้เราเล่นโหมดโปรด้วยนะ
demon อ่ะแค่เราเดินกันเฉยๆอะเรามันก็เอาแล้วแหละ
เออเป็นไม่ได้เพราะว่าเราไม่เห็น ghost orb ไม่เห็น DOTS น่าจะ demon
อืม
demon นี่เป็นปีศาจที่ดุที่สุดเลยเอาจริง
ใช่ แค่เดินเฉยๆมันก็เล่นแล้วคือมันจะ ล็อกอ่ะคือมันจะเฝ้าก่อน มันจะเฝ้าดูก่อนพอแบบ
ๆอันนี้
มีคนเดินในละแวกมันเยอะอ่ะมันก็จะ เริ่มเลยมันจะเริ่มเล่นเลย
เมื่อกี้แบบประมาณว่า คือ แต่ sanity เราต่ำนะเมื่อกี้ น่าจะน้องน่าจะต่ำเพราะเราซื้อเหลือ27น้องนี่น่าจะเหลือประมาณไม่ต่ำ
ก่อนเข้าบ้านมันเอาจินเหรอ อ๋อจินมันรู้สึกว่าลดค่า sanity เราค่อนข้างจะเยอะอยู่เหมือนกันนะ
เยอะเยอะเรา sanity ต่ำมากกว่า
อืม
ไม่เป็นไรโอเคเดี๋ยวค่อยว่ากันใหม่ ซื้อติดเกมเดียวเจนเออไม่ใช่
เอ้ยเดียวเจ็ดเกมเดียวเจ็ด
เกมเดียวเจนเกมบ้าเลยวะ
เกมใหม่เหรอเรา
เดี๋ยวเดี๋ยว เออวีรซิ่งเดี๋ยวเดือนหน้าซื้อให้เดี๋ยวเดือนหน้าซื้อให้คุณแน่นอน
โอเค
เดี๋ยวซื้อให้สองคนเลย
เอาเราซื้อเรื่องปิดคลิปอะเอาพีไปหน่อย
โอเคไม่เป็นไรเอานะครับวันนี้ก็ ขอวันนี้ก็ขอปิดรายการเพียงเท่านี้นะครับโอเคไปแล้ว
โอเคครับ ไม่แน่อ่ะเดือนหน้าอาจจะได้ดูเล่นเล่นกับเราซื้อก็ได้นะ
เกมใหม่ ดูเกมใหม่เกมหน้าวีไรซิ่ง
เออเกมใหม่
โอเคโอเค
โอเคไปครับทุกคน